ครับ
สวัสดีครับผมชื่อออนต้าแมน
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมครับ
ไม่ไปครับ
เอาต้องไปโรงเรียนนะครับพรุ่งนี้
ไม่ไปครับ
อย่าปีนอย่าปีน
ไม่เอาไม่เอา พี่บ๊อบ
อย่าปีน ตัวเองไปดูเร็ว แม่มาแล้วแม่มาแล้วเร็วๆหนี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 
พ่อ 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 พ่อมัน พ่อ
โดดมาเร็ว
พ่อ พ่อ
ตีเลยตีเลย ตีเลย
ไอ้พ่อ
เอา
ไม่ทำอะไรดิ
ร้องไม่
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอา
เอาไปเลี้ยงไว้ความสับสนวุ่นวาย
น้ำลายระวังน้ำลายนะ ระวังน้ำลายปิดปากด้วยครับเวลาร้องไห้ปิดปากด้วย น้ำลายมันเลอะเข้าใจไหม
เอา
หายแล้ว
ตาแดงแล้ว
แค่นั้นเลยได้มีน้ำตาตะกี้ถึงนี่
ดู
ต้องให้เสียงมาก
เบ็ดไหม เบ็ดไหม
แบตมีแบตมี เอากดมาดิกดดิ กดดูดิ กดดูดิ
ลองเปิดดูสิ
กดดูดิกดดูดิ
ไม่ต้อง
กดเลย กดเลย กด
มันข้างเดียวอ่ะ
เอากดดิ
แล้ว